น้ำมันเครื่องตัวเบนซินสังเคราะห์ที่เฮียก้องจะมารีวิวให้พวกเราวันนี้นะครับคือตัวบางจากนะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ จี อี Platinum นะครับตัวนี้มีเรื่องตื่นเต้นที่จะเล่าให้บรรดา เอฟ ซี ร้านทางร้านฟังนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้เป็นแค่ เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยบางจากได้อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น เอ พี ไอ เอส พี ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของน้ำมันเครื่องเบนซินเลยนะครับตอนนี้เนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะนิดหนึ่งนะครับตรงตรงนี้นะครับที่ค่าเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับรถยนต์นะครับที่ เครื่องไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ยใช้น้ำมันเครื่อง สี่ ลิตรก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าต้องการน้ำมันที่เป็นเกรดสังเคราะห์นะครับยี่ห้ออื่นเนี่ยนะครับถ้าไปซื้อเนี่ยกึ่งสังเคราะห์ยังซื้อไม่ได้ราคานี้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเฮียก้องไปหาของดีราคาถูกมาฝากบรรดา เอฟ ซี ทางร้านเรานะครับเป็นน้ำมันเครื่องบางจากสังเคราะห์ร้อยนะครับ เอ พี ไอ เอส พี เลยนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเฮี